สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เอ้ยจะถึงยังเนี่ย กำลังเอาเจ้ายักษ์ไปทำสีครับซอยไหนวะ ที่อู่อบอุ่นใจเซอร์วิสนี่เจอแล้ว ซอยนี้แหละ ก็ไปทำอู่ที่น้องมะนาวนะครับ บ้านดอนเข็ม ที่น้องมะนาวเคยทำครับผม หอนจัด คันนี้นี่รอบได้ครับวิ่งดินนะครับ ลองได้ หนืดได้ครับ แทบจะไม่ต้องรีแมปเลยครับ โอ้เจ้าของถนน เสียงหวานมากครับ เหยียบขึ้นปื๊ดๆเลย รถเปล่านี่ออกตัวเกียร์สามเกียร์สี่ได้เลยครับ ว้าหลุม โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืมช่วงนี้ก็น่าเห็นใจชาวนานะครับ <laughs> ถึงแล้วครับบ้าน ตะปางหรือเปล่า บ้านอะไรนะ อบอุ่นใจเซอร์วิสอยู่บ้านอะไรนะ เดี๋ยวเอารถมาต่อต่อคิวก่อนนะครับเดี๋ยวคิวยาวครับไม่ได้ทำสีอีก ไม่ได้มานานแล้วอู่นี้ นี่ถึงแล้ว โอ้โห โอ้นี่รถเยอะมากตอนนี้ ไหน ไหนว่ามีที่จอดมีเปล่า มีที่จอดจริงเปล่า เดี๋ยวลงไปก่อน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้วันนี้จะทำสีอะไรนี่เอฟเฟกต์บอก ใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เอฟเฟกต์ใช่ไหมนี่
อันนี้ปิดไว้ก่อน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เหรอ
นี่ครับ
นี่เหรอ
ครับ
โอ้โห โอ้เอฟเฟกต์ของลูกค้าอุบลครับคันนี้ อันนี้ฝากระโปรงหน้าครับ อันนี้ยังไม่เสร็จใช่ไหมนี่ เคลือบยัง
เครื่องครับเสร็จแล้วครับเหลือขัดยาครับ
แลกเกอร์อะไรนะ แลกเกอร์
นี่ครับนี่ครับ
นี่แลกเกอร์ของอะไรนะ
กินเนอร์ก็คงมันต่างหาก
เงาตาแตกเลย นี่ครับลิก แลกเกอร์ครับ บี อาร์ เอ็ม สามแปดหกศูนย์ Master ทู เค คุณภาพสูง นี่รองพื้นสีดำนะครับ นี่ อันนี้ทำสีล้วนเลยใช่ไหม ไม่มีแลบลายใช่ไหม
ไม่มีครับ
โอ้ รองพื้นสีดำครับ เอฟเฟกต์ทั้งคัน ไม่มีแลบลาย หัวเสร็จยัง
หัวเสร็จแล้วครับเหลือแต่หลังคา
โอ้ปิดไว้หมดแล้วเนาะ เลยไม่ได้ดูเลย
เหลือหลังคาครับ
อ๋อ เหลือหลังคา เนี่ยนะกาจะได้ไหน
บัส
กาจะได้ไหน
จะได้เลยวะจะได้เลย้
โอ
รอคิวมาเยอะแยะเลยจะต้องไปงานกับไปไม่ให้
ต้องหาช่างมาเยอะๆ
ลงตัวเลย
นี่รถผมต้องเสร็จก่อนปีใหม่นะ รถผมอะต้องเสร็จก่อนปีใหม่นะ
บอลแลบดอกสีโทนเดียวเลย
ฮะ
สีโทนเดียวเลยนะพี่บุตร
รถผมอะ
ครับ
แลบอยู่ แลบไหม
สวัสดีครับผม
<laughs>
อันนี้เขาทำสีอะไร
สีเอฟเฟกต์ครับสีเอฟเฟกต์สี
มาดูงานของเขาหน่อยครับ ขัดจนเนียนเลยเนี่ย ดูครับ สุดยอดมาก ไม่มีโปรครับ สวยครับอูนี่ทำสีได้สวยมาก นี่กำลังพ่นรองพื้นอยู่ รองพื้นสีดำ พ่นกี่รอบอะรองพื้นอะ
สามเที่ยวครับ
สามเลย
ครับ
เอฟเฟกต์โทนสีอะไร หลักๆอ่ะคันเนี้ยม่วงเหรอ
มันมีหลายเหลี่ยมเจ็ดแปดเหลี่ยมของพี่
นะ
ครับ ผมยังดูไม่ออกเลย
เขาเรียกสีเหลือบ ครับ คันนี้ก็เดี๋ยว จะเลือกสีก่อนนะ มามามาเอามา จอดขัดสนิมก่อน
เอามานี่อ่ะ ปวดใจ
เราจะเอาไปจอดอยู่โรงนู้นครับขัดสนิมอยู่โรงนู้นแหละ มามามา สูงจัด เลยเลยเลย ใครขับลูกชายป่ะ
ได้ค่ะ
โอ้
ก็ออกทหารแล้ว
ออกทหารแล้ว
ปลดตอนเดือนที่ผ่านมา
โอ้
ว่าเขาจะได้ปลดมาช่วยงานเนาะ
ยาวไป น่าจะทำโรงรถเพิ่มอีก เสียงเครื่องนิ่มนวลมากเลย แจ๋ว โอ้โหอุ้ย <laughs> อ๋อ กลับเลย เดี๋ยว อย่าลืมถอดขั้วแบตออก เดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ติดเด้อ ก่อนอื่นต้องขัดสนิมก่อนใช่ไหมช่าง
ครับผม ขัดสนิมก่อนครับ
นี่เรายังไม่ได้คุยค่าลงค่าแรงกันเลยเนาะ
ทำไมล้อมันใหญ่แท้
ย่างพันเนาะ
สะใจอะสะใจอะ
สะใจอ่ะ ตัวนี้มันช่วงล่างใหญ่
นี่รถแถวจันทร์เนาะ
ครับ
แถวจันทร์แถวนั้นเขาวิ่งกัน
ใช่
มีแต่รุ่นนี้เลย มีแต่บักเอฟบักเอฟอย่างนี้เลย โอ้
เป็นไง ทำมากี่คันแล้วของอู่ชายใหญ่อะ
โอ้ ไปตามกันสามสี่แล้วมั้ง
เออ หลับสับเละเทะเลย
อืม <laughs> งานพอได้ให้ลูกน้องทำอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
เอออันนี้อูชายใหญ่โตให้บ่
ใช่
เครื่องเท่าไหร่พี่
เครื่องสองสี่ศูนย์
โอ้สองสี่ศูนย์เลยเหรอ
ครับก็เครื่องตัวเดียวกันกับที่เคยมาทำนะเอฟเฟกต์ชายใหญ่ อันนี้เวลายกดัมต้องยิงลมเอาเด้อยังไม่ได้ต่อสวิตช์
มีมีไอ้นั่นมาไหมมีสายตกมาให้ไหม
มีเสียบอยู่เสียบได้อยู่เสียบได้อยู่
ฮะ ไม่ มันเสียบได้บ่
ครับมันเสียบมันมีรูเสียบอยู่
โอ้ บอกชายใหญ่คันโกดมามันไม่มีที่เสียบให้ต้องเอาผ้าอุด นี่มันไม่นั่น
มีอยู่อันนี้เสียบได้อยู่
มันไม่ แต่ที่ดึงตัวนี้เรียบร้อยแล้ว ไอ้ที่ดึงดึงดำอ่ะที่ยกดำอ่ะ
ไหน
ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่เกียร์ฝากใช่ไหม
ครับครับดึงดึงได้เลย
อ๋อ
ดึงได้เลย
เหลือเหลือแต่ลมเกียร์ฝากใช่ไหมที่ยังไม่ต่อมา
ครับ ครับ ใช่ใช่ยังไม่ได้ต่อสวิตช์นี่ดึงได้แล้ว
ใส่เป็นน็อต
ก็ทำแค่ หลังไปนู่นแหละ ครั้งนี้ไม่ต้อง ข้างหน้าไม่ต้องแตะเลย เพราะว่าผมใส่ชุดเลสไปแล้ว
อืม ทำสีอะไรพี่เนี่ย
เดี๋ยวคิดสีก่อน
นะ
ครับ
ยังไงสียังไม่นั่นวะ
ครับ เดี๋ยวผมสั่งสีมา
จัดไปอย่าให้เสีย โอ้นี่เลยใช้กิ๊บอย่างงี้เลยคลาสสิก
ฮะ
ใช้กิ๊บอย่างงี้เลยคลาสสิกนี่
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยกันชนยังไม่เสร็จ
เห็นพวกวิกงวิโก้พวกนั่นน่ะกิ๊บเลย
อันนี้โลโก้ยังไม่ได้แปะสั่งมาแล้ว มาแล้วแต่ยังไม่ได้แปะ
สวยอย่างสวยอ่ะ สะใจอ่ะ
บางบางโคลนอยู่ข้างบนเด้อ บางโคลนแล้วก็ตัวไอ้จับจับไฟหลังจับไฟท้าย อยู่ด้านบนครับผม
โอ้นี่นะ โอ้แยกแยกชิ้นมาว่ะ
แยกเพราะว่าผมจับตรงนี้ นี่เขาจับน็อตตรงนี้
อ๋อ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 แยกชิ้นมา
ครับแยกชิ้นมา
ใช่ใหญ่แน่นอนแน่นอน สุดยอดสุดยอดต่อสุดยอดเลยเลยกีเนี่ย
สุดยอดเลย อันนี้ก็ น่าจะต้อง วาดรูป
อูอูชายใหญ่และช่างช่างช่างเพ้นท์เขาเหรอพี่
เขาทำสีอยู่นั่นแหละอยู่เนี่ย
ยังอยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่
อ๋อ อ๋อมีรถทำสีอยู่นู่นด้วย
มีตอนนี้กำลังช่างเอกกำลังแลบลายอยู่คันหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้จะแลบไหมนี่ แลบให้ไหมนี่ หรือไง
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เอาขั้นตอนแรกให้จบก่อน
ขั้นตอนแรกก็คือ
ปั่นสนิม
ขัดสนิม
กับ โอ้ยคันนั้นนะดูอ่ะตั้งแต่ก่อเหล็ก สีพื้น น่าจะสีรองพื้นอีกโอ้คุ้มอ่ะคนที่ซื้อไปอ่ะ
คันนั้นนะ
ใช้ทนแน่นอน
ของของอุบล
ถ้าไม่ดูอ่ะกี่กี่ชั้นน่ะสี
เอฟเฟกต์นั่นนะ
ครับ
อืม
หนึ่งปั่นสนิมก่อเหล็กแล้วอ่ะได้สีไปแล้วหนึ่งขั้นตอน ของสีพื้นอีก
อืม
สามสีสีรองพื้นอีก สี่สีจริงอีกห้า
อืม โอ้หลายชั้นเลยนะ
นู่น ห้าทั้ง
โอ
คลีแลกเก้อร์อีกอู้
หนาโพด
หนาโคตรเลยแหละสีเรื่องสีเลย คนซื้อไปนี่คุ้ม
เนาะ
ครับ
เบ็ดเสร็จเท่าไหร่นะคันนั้น
ยังเลยยังไม่ได้รวมเหมือนนั่นเขาเลย
ฮะ
ยังไม่ได้คุยราคากันเลย
นะ
ครับ
โอ้
เพราะว่า ทำทุกคันเขาไม่ให้พ่นใต้ท้องแต่ตัวนี้ ไปจบอยู่ตรงนี้
โอ้คันนี้จบอยู่ที่นี่เลย
ครับ
เบ็ดเสร็จทุกอย่าง
ครับเป็นเสร็จทุกอย่างจบอยู่ตรงนี้
อืม
ส่งความคืบหน้าไปให้เรื่อยๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวผมมาติดตามเรื่อยๆเลยคันนี้เนี่ย
ครับ
อืม ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายก่อนนะครับ สวัสดีครับ